เดี๋ยวทำไมไม่ได้ยินเสียงใน Discord เนี่ย ใครเชิญมาเนี่ยใช่ไหนปะเนี่ยทำไมชื่อยาวอยู่ดีๆใครก็ไม่รู้เชิญมา ชื่อก็ยังเป็นชื่อบั๊กเอง เป็นเหลี่ยมอ่ะ อีกแล้ว เดี๋ยวลองกดรับดูดิใครวะนะเชิญมา อะไรเดี๋ยวใครเดี๋ยวโอ้ ฮัลโหลได้ยินเปล่าทุกคน เดี๋ยวทำไมไม่ได้ยินเสียงใน Discord เนี่ย หรือว่าไม่ได้พูดเลย
ใช่ใช่ใช่
เอ็กไนท์นั่นนะชื่อมัน
ไม่ผมเปลี่ยนชื่อภาษาไทย
ป่ะเปลี่ยนแล้วป่ะ
เปลี่ยนชื่อภาษาไทยมันชื่ออะไรไม่รู้จนแบบ
เดี๋ยวลองกดรับดูดิใครวะนะเชิญมา
ผมไงเนี่ยผมน่ะ
<laughs> แอนไอมันก็บอกอยู่ป่าวะว่าชวนอยู่
อะไรเดี๋ยวใครเดี๋ยวโอ้
ผมเองผมเอง เนี่ยพิมพ์ hello เอ้ยผมเอง <laughs> เขาได้ยินกูปะ
นั่นสิ
พี่โฟก ได้ยินน้องไหม
ฮัลโหลได้ยินเปล่าทุกคน
พี่โฟก
ได้ยินพี่โฟก
พี่โฟก
ได้ยินน้องไหม
พี่
<laughs> นอนมากพี่ไม่ได้ยินนอนนะ พี่โฟก ได้ยินนอนไหมเนี่ย พี่โฟก พี่โฟก
พี่โฟก
โอ้โห
พี่ฟลุก เฮียมิ
มึงมึงละโดนเมินป่ะวันไหน
ทำไมเห็นชื่อมันขึ้นชื่อแบบเป็นชื่อบั๊กเนาะ
ใช่ใช่มันเป็นภาษาไทยแล้วมันบักเดี๋ยวต้องดูในเกม
ชื่อน่าจะหายบั๊กแล้วแหละ
เขาได้ฟังกูไหมเนี่ยเขาได้ยินกูใช่ไหมพี่โฟกได้ยินผมใช่ไหม
นั่นสิ กูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันวะ
พี่โฟกได้ยินน้องไหมเนี่ย
เดี๋ยวทำไมไม่ได้ยินเสียงใน Discord เนี่ย
<laughs> พูดตั้งนานนะ นี่เลยเว้ย Highlight
กูขำ
นอนพูดตั้งนานนะพี่ พี่โฟ
มึงกูว่าเราโดนเมินวะ
ก
<laughs>
ได้ยินนอนในไหม พี่โฟกจ๋า
พี่โฟก
พี่โฟก น้องขอโทษ
มึงขอโทษที่อะไรมึงไม่ผิดตัวหน่อย
น้องหยิบไปแล้วไม่รู้ ขอโทษไปก่อนพ่อสอนไหม
เนี่ยกูขำเลย
เสียงแหลกอะ
โหลพี่โฟก
ฮัลโหล
มึงเขาดีหรอปะวะ
นั่นสิ น้องขอโทษได้ยินน้องเถอะอย่าเหมือนน้องเลย
ควรทำไงกับเขาดี
พี่ฟุกเหมือนน้องนะ เดี๋ยวพี่ไปก่อน
เซาแหลกเสียงแหลก
อะไรอะเดีย
ซาวแลกผม
เดี๋ยวแป๊บนึงอะออกเข้าใหม่ก่อน
ไม่
Discord เนี่ย
เห็นแลกเลย
ปกติแล้ว
เหรอ
ผมไม่เห็นแลกเลย
อะไรเนี่ยอยู่ดี Discord bug เฉยเลย โคตรงง
ได้ยินนะนะคะ
ดีแล้ว
ได้ยินเนี่ย เมื่อ
ดีแล้ว
เออ
กี้คุยผมก็คุยว่าผมชื่อภาษาไทยชื่อภาษาไทย
เมื่อกี้แบบ ชื่อภาษาไทยชื่อภาษาไทยก็แบบเอ๊ะ อะไรมันก็พูดอยู่วะทำไมพี่ฟุกถามชื่อภาษาไทยใครวะ
ก็ว่าอยู่ทำไม
<laughs>
งงว่า ทำไมไม่ได้ยินเสียง Discord เลยนะ ต้องออกเข้าใหม่
ไอ้นายมึงไลฟ์ปะจังหวะเมื่อกี้
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่เดี๋ยวกูตัด Highlight แน่นอน
พี่ลองไปดูจังหวะเมื่อกี้พี่ลองไปดูจังหวะ
ก็ซิทคอมเลย
ไปดูในไลฟ์มันไว้พี่แล้วพี่จะเข้าใจ
คือมุมมองของพี่คือแบบเหมือนหูหนวกเลยอะ ไม่ได้ยินเลย
<laughs> คนแก่หูหนวกก็อย่างนี้แหละ
นายตันตู้นายตันตู้
ได้เลยเพื่อน ไอ้ทุกคนหาตู้กันเอาแบบตันตู้แบบมันชื่ออะไรวะแบบที่มันตู้เยอะ
ตอนนี้ไป snipe อยู่
อ๋อใช่ผิด
สไนของใครก่อน
ขอฆาตกรเรียนรู้ skill ก่อนนะ
ทำ killer
นอนหันหน้าไปนะเมื่อกี้
อุ้ยไอติม
เขาแอบตามมา
เออ
กินกล่องแกง
กูปั่นหน้าได้มากเลยอะเออ อ้าวสวัสดีครับ
อะไรอะไร
<laughs> เข้าบ้านเล็กเข้าไปบ้านเล็กเข้าไปบ้านมันช่วยเพื่อนปะไม่แน่ใจอะเข้าบ้านเล็กเออเข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็กเออ
พอหนังสือจบยังวะ
อืม อุ้ยฟาดติดไม้ เอ้ย แหมโชคดีไปนะ โชคดีไป
เออ
สวัสดีเป็นนะเลย
นอนอยู่ไหนวะน่ะ ทำไร spacebar อุ้ม
บอกทำไมฮัลโหล
<laughs>
เมื่อกี้เห็นเมาส์สองอย่างเดียว
ใต้ดินอ่ะใต้ดิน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 ตะตึงตึงใต้ดินตะตึง
ใจเย็น ปอ
เออพับไม่ทัน
ปอ
ใต้ดินตะตึงตึงใต้ดินตะตึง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 
ไอ้ปอ
จะได้ตื่นเต้นหน่อยมา
ตึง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 
ที่ไปเด้ในเรนโบว์
อุ้ยสวัสดีค่ะพี่โมรักจังเลยกินกล่องแกงเปล่ากินกล่องแกงเปล่ากินกล่องแกงด้วยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนู้นอันนู้น
กินกล่องแกงด้วยล่ะ เอ้ยเอาโดนเจ๋
อ้าวหายไปไหนวะ
พี่โมนะ
สวัสดีครับก็ใช่ไงพี่โม อย่าลืมว่าพี่ฟุกเป็น killer ไม่ใช่พี่โม
อ้าวพี่พูดเลยเหรอ
ใช่
อ้าวใช่
อ๋อ ไอ้
ไอ้พี่ฟุกไล่คนอื่นบ้างโอ้
ไอ้พี่พูดกู
ดูพี่โม
คนเดียวเลย
ไล่คนอื่นบ้าง
ไปแล้วไป
ห้อง
ไม่ไล่แล้วพี่โมคนเดียวเรา
แล้ว กลับมาแล้ว
รู้แหละว่าเห็น โอ้ยเจ็บ
หลอกให้ตายใจ
โอ้โหหิวแบบ หน้าด้านเลย
ชิบหายละ
มาแล้วมาแล้วพี่โมจะเสร็จแล้วล่ะ
เพื่อน
อะไรอะไรอะไรทำไม
มีลกเองไหมครับเพื่อน
มีนี่ไงลบไปแล้วล่ะ
มา แบ่งปันรอยยิ้ม
บัลเรายิ้มเฉย
ปั่นเครื่องให้เสร็จก่อนนะ
เฮ้ยอย่าดิ้นดิ
อ๋อติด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 
นาย
อะไรอะไรตีซ้ำอะไรอะไรตีซ้ำทำไม
อุ้ย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
พี่โมไปไกลน้อง เขาหายไปอ่ะ
จูคืออะไรวะกินได้ปะ
เขาหายตัวไปอะ
พี่ฟุกอย่าเฝ้าดิ
อ้าวคนเราอ่ะ
แม้จะดึงแม้จะให้ลงไปข้างล่างแล้วนะอย่าเฝ้าดิ น่ะคนเราอ่ะไหนมาเลย
แล้วคุยเรื่อง
กิ้งกล่องแกงกิ้งกล่องแกงกิ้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 งกล่องแกง
ไปหานายไปหานาย
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
กิ้งกล่องแกงก้องกิ้งกล่องแกงไม่ช้าฉะ กิ้งกล่องแกงก้องกิ้งกล่องแกงกิ้งกล่องแกง
ไม่รู้อะ รู้สึกช้าเหมือนกูเลย
กิ้งกล่องแกงกิ้งกล่องแกงก้องกิ้งกล่องแกงกอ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 งกิ้งกล่องแกงกองกิ้งกล่องแกงกองกิ้งกล่องแกง
เป่งปิง ปิง
กองกิ้งกล่องแกง
เออติด
คุยอะไรกูเลย เมื่อกี้กูต้องตามหลังพี่บุ๊กอะ
ตามมาทำไม
กิ้งกล่องแกง
ไอ้สัตว์เล่นสลับตัวตน
กิ้งกล่องแกงอ่ะกิ้งกล่องแกงอ่ะกิ้งกิ้งกิ้งกะกิ้งกล่องแกงกิ้งพี่โมไปพี่โมไป
เฮ้ยมาอุ้มดีโหอะไรวะไปไหน ไปไหน อุ้ม
กิ้งกล่องแกงโอ้ยไม่โดนเนอะกิ้งกล่องแกงกิ้งกล่องแกงกิ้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 งกล่องแกง
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้จะตอบไม่ได้อุ้ย
อื ม อุ้ย
พี่โมไปไกลจังวะ พี่โมช่วยหน่อย
อุ้ย
อุ้ย
ดูกันเลย
อืม
เออ
กดอีไม่ทัน
เฮ้ยมาไหมอะเราอะ
ใช้ชีวิตใช้ชีวิต ใช้ชีวิตใช้ชีวิต ไม่เอาพี่โฟกไม่เอาเย่ไม่เอา
โอ้ย
<laughs>
โอ้หลุดเฉยเลยวะ
<laughs> มาดิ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 
อืมเอารีบพับไป
อ้า เฮ้ย ใครเหี้ย
ได้บ้านเล็กได้บ้านเล็กได้นะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่โดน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 
ที่
จะรู้
ที่เดิมอีกแล้วนะ
อ่าพี่โมขอไปสายไหน ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลัง
เออ อย่าเพิ่ง ใช้นี่หิวแล้วนะ
ไม่แขวนไม่รักไม่แขวน
ดูแขนละ
เออ
โอ้ฮัลโหล
ผมไปขั้นตอน
เฮ้ยโอ้โหเขาใส่คนมาดิ
ไหวเฟน
อะไรมาทำไมยุ่งกับเราอะ เฮ้ยไม่วิ่งด้วยเสียใจวะ
พี่โมช่วยหน่อย พอโจอยู่พี่โมช่วยหน่อย
เอาไม่พับไม้เหรอ
อะไรทำไมอะ
จะอี
เฮ้ย พี่โมเขาไป
โมรอก่อนพี่โมรอก่อน
แป๊บนึงอุ้มละอุ้มละไปเลย
เราก็อยู่ตอนที่กูเลิกอยู่นะ
โอ้เน็ตกลับมาปกติแล้วอะไรเนี่ยตอนเป็นฆาตกรทำไมมันมีปัญหาเรื่องเน็ตวะเนี่ย ศาสตร์กำลังมันมือเลยไหม แต่ตัวฆาตกรคือวิ่งไวใช้ได้นะเออสะใจใช้ได้เลย ไปกินในตำนาน อืม ไปไหนจ๊ะ ไม่ทราบว่าจะไปไหน <laughs> มันแบบ เออ เดี๋ยว นี่ เฮ้ยตรงนู้นเหรอเนี่ย อ้าว บึ้มอะไรตรงนี้วะนะ เขาน่าจะหนีอะ เฮ้ย อืม แหมรอดไปได้เนาะ เฮ้ยทำพังบ่อยเกินไปแล้ว เอา อืม อืม ว่าจะหนีได้เหรอ อืม อยู่นิ่งๆดี เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อืม อืมมันเนียนช่วยเพื่อนเหรอ โอ้โห อืม <laughs> มีการบรรลีลาย โธ่เครื่องเขาจะปั่นเสร็จกันหมดแล้วนะ เอามีคนชักปลั๊กว่ะ อืม <sighs> โอ้เบเบ้ เดี๋ยว ไปเก็บไม่ได้ไอหยิบได้อยู่ มีคนชักปลั๊กคนหนึ่งแล้วก็มันต้องหาคนที่แบบว่าทำพลาดอะตรงนี้ข้างในไม่มีใครปั่นเลยดูดิมันจะช่วยเพื่อนหรือว่ามันจะลงหลุม อันนี้ถือว่าแบบวัดใจเลยนะจ๊ะ วัดใจ วัดใจ เอา คิดว่าไม่เห็นหรือไง ฮะคิดว่าไม่เห็นเหรอ คิดว่าไม่เห็นเหรอฮะ นายนี่มันโง่เง่าจริงๆ ยื้อเอื้อ เหลือคนเดียวแล้ว <laughs> คนเดียวแล้วน่าจะหาหลุมอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่ามันเจอหลุมเหรอ ปิดหลุมก่อนเลยนี่ เดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ปากรอยบากแผลสักนิดนึง <laughs> อืม โอ้โหอย่างเข้มมารอบนี้ เราจะไม่มีการปาณีใดๆทั้งสิ้นนะ ต่อให้เธอจะ รอดมาได้ แต่ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เธอรอด เข้าทางออกง่ายๆ <laughs> อะไรวะเนี่ย หยกทางเราวะ ช่างเถอะ ยื้อเข้าไป <laughs> เฮ้ย เล่นฆาตกรรอบแรกชนะวะโอ้โห โคตรเอา ของจริง คือแบบมันชื่นใจ <laughs> หมดแต่นั้นตั้ง30,000อ่ะ โคตรคุ้ม